สบายดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนมาสุวรรณใจพี่น้องจ๋ามากินข้าวน้ำว่าพี่น้องจ๋าก้อยซีนพี่น้อง
มาวัดดีเลยติ
มาน้องแวบไหมไป บิ่งสีนี่เด็กก้อย ก้อยขาวพี่น้องจ๋าก้อยอันอันนั้นเอากินดูนะ
มาพี่คลิปไหมฮะ
นี่ เก่งอันนี้ เก่งให้โยน
สายตัว
ตูดยางเดียวตูดจนส่งขาด
ตู้เย็นหยามาไม่ได้ขวนได้เลยฮะ
มามาพี่น้องกินน้ำกัน ก้อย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 ขาวก้อยซีน
เนี่ยบ้านเลยเลย
กินซอยเอา เอาสวัสดีพี่น้องเอาเอาดีดี
สวัสดีค่ะ
เออมากินข้าวดิมากินแต่
มีเสียงอยู่
เหี่ยวเลือดไหล
เดี๋ยวหัว มันเขาเอามาเห็นปาก
ว่าที่ผิดกินเรื่อง
นี่มาเออ
มันเคยเจอ
เดี๋ยวเอ้ยมากินข้าวแล้วเตี้ย
มันเคยเจอกับพ่อเฮ้ยมันบ่เบิดหรอก
นอนอยู่นะครับ เบิ่งโทรศัพท์อยู่
อืมอย่าง
มัน
มันอยากหรอก
มันพร้อมปลูกมันงอดปล่อย
ปกลงเลย เอาพร้อมปลุกเลย
มันตรงใดมันตรงไปไม่ต้องปล่อยมัน
มันปลุกเลย
เขาอืมต้องปล่อยอืม มันเด็บกินก่อน นั่นมันก็ไม่หนาไปนะมันจะใส่
นะ
มันมีผักกระสอบฮะ
มันสวน
มันหอมมันมีผักกระสอบ
ย้อนพักปากปากเสียมันมีผักกระสอบเข้าไปปนมา ไม่จะเป็นใบมันมา
ไม่เก็บเป็นยางเป็นอย่างเนาะ
อืมข้างของหวานทางมันปน มันพอหอมจี อืม
หรือไม่ได้จ้ามาน้องแบบมาว่านี่
มากินข้าวนั่งฟังหน่อย
เอาออกที่ทราบเลย
อือหือเนื้อหมาก็กิน
มันแบบ
เสื่องข้างหลังมาไว้ข้างหลัง แบบกินข้าวพี่น้องขา เรื่องมาปากแดงจองเหรอ มันอย่างนี้ขาวๆ มันขาวสีคนไหม เขามาหอมป่นพี่น้องเลย นี่พักที่หมักอีดีเหรอ
เอาหอมดา
หอมดวง
ไปชื่อเบิ่งอยู่เบียงบ่หอมป่นเรื่องงงตาแตก
ส่วนยังนะ
หอมดา
อย่างเขาเอ่ยว่าหอมป่น
หอมปลอมว่าเอิ้นหอมจี้
มันกินนี่ มันกัน
มันพักจีลงมาใส่อย่าพักจีแต่เออพักยังไง
คือละ เขาหอมเปรย์บานเขาเอิ้นอีหละ คนละ เป็นแบบพื้นเมื่อพื้นบ้านเนาะ อีหละ
ถ้ามาออกมึงมันชุกอยู่ผมตายสามตัว
ขาป่นเนี่ย
เอาไปวัดคนแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วจะกังเลยพอรู้แล้ว ลุกลุกล่ะ
เนี่ยจะมานอนไม่ได้เลย
อืม ปองไหวมันพองอืม มันเจอ ให้เรามาจะ ว่าให้กับครู่เอา
ไปนะมากินแบบ เพชรกินพริกจังหน่อย
นี่บัวจัง
อันไม่ก่อนครับ เริ่ม
โนโน
เนี่ยบ่ เฮ้ย บ่นอนเปียกบ่แหละ อืมบ่ต้องนอนเด้อวันนี้บ่มีบ่นอนดอกเปียกเบิดอ่ะ
ลงมา
ไปยังไปเลย
มันเห็นมันเห็นหง
นะมากินได้ไหมไม่ตายได้เพชรกู จอกย่างไม่ใช่เบิดจอกที่หาหน่วยหันบ่เห็นหัวจอกมานี่
ใส่ไฟเฮ็ดคลิปเนาะ
อ่า มามามากินข้าวดู
ก็ใส่ไฟเฮ็ดคลิปกันยังวะ เกือบแล้วก็
คนเอาคนไปใส่เลยดิเม็ดคนกระตุ้นอ่ะ อีกเลย
นี่เราเล่น
ถ่ายบ่ได้ดอกถ่ายน่ะบ่ได้ต้องปิดปั๊บเลยนะ
ไปไปไป
ได้
เออเออเออข้อหักข้อหักเอวหัก
ปิดข้าว
นี่
ไปไปไปมานั่นเป้งนุ่งสูงก่อนนะมากินข้าว
ตัง
ใส่บวงหนึ่งมาพริกก็หมดเพชร มาไว้
เขามากัดเหมือนมันเจ็บไต
เจ๊ใส่ใส่มามา
มันตีมาเตะน่ะเตะ ให้เตะแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวเบิ่ง
พี่น้องบักพริกเนี่ย
อืม
อืม
เสือกลับมาสองเลย
พริกบ่เผ็ด
เออหน่วย แต่หน่วยสายตูดเนี่ยตูดอย่างเดียว ตูดขามทางไปขามทางมาอะไรแหละ งานเธอหน่วยป่ะฮะ ไปเลยพี่น้องเอ้ย เธอหน่วยด้วยบัดนี้จะตาย
บ่เผ็ดพี่น้อง
หายสาธุที่แบบนักกิน
แค่ส่งตุ๊ดถึงบอกไม่ได้เต็มมือนะ
ก้อยห้องเนาะ ก้อยขาวก้อยซุป ก้อยขาวใส่เปีย ก้อยใส่กี่เปียคมๆอำลำ ก้อยแบบแบบห้อยเห็ดซุกเดียวพี่น้องน้ำมาก้อย อย่างตั้งบางเราอื่นก้อยขาวแต่ว่าใส่กี่เปียเลย
ก็เป็นบ่าวสาวลงจิบแล้วเป็นจังได๋
แล้วก็ลงแล้วลงเปีย
มึงน่ากินทำได้อยู่แตก
ว่าจะกินยังไปจะเสีย เขามากินนะ
โหมันยังยา
ถ้าบาดจะกินเปียเตะ
อืม
อืมมันกินเปียเตะของมันเนี่ยตำหุ่งกับ
สาวใส่สาวใส่บ่
อืม
มันเนี่ยมึงเกาะ
เช้ากินตั้งแต่ กินกินเปียเตะครับว่า เช้ากินเปียเตะแตะว่า
จักแสบตำหุงจักแสบโคตรบ่ได้
อืม เช้าก็กินแต่เสียแต่ว่า น้อยกับเช่นกับบุญเนี่ยมันนอดึงขึ้นมันเลือบเนี่ย อืมรู้สึกจับมือมากิน อ่ะ งั้นเดี๋ยวรับหน้าก่อนเนี่ย
ลูกแดนถือว่า
สุดสามที่มหาพันทั้งหมด หมูหมูซาพานซาเนี่ย
อีหมูที่มันถึงอะไร อีหมูบ่ถึงทราบฮะเพราะนั้นถึงหาพระลูกแดงจ้ะ
จันนี่สิพัดเนาะ
แตนสิพระ
เจ้านั่นซื้อกันยังเออ
แตนมันถือ
ไป ที่ความหาพอมึงน่ะ เขาใหญ่เนี่ยไปหาพอมึง
เราเบาอยู่เราแปลเราแปลเขาฟัง ฟันมาจับ
โว้ยนอแบบเบิ่งอยู่นอกบ้านนี่ลองซื้อมึงเดินน่ะ
เจ็ดค่ะ
จิตที่มันบ่ามันฝันบ่าน่ะ ว่าเขาเอางูไปหอยสะกบขาม หลายเป็นหลายมันบาเน่ากับเน่ามันบาลองซื้อมึงเลือกก็ฝันบ่บ่แม่นดอกมันบ่า บ่เคยว่าเดี๋ยวเขาก็บอกเลขมันว่า บอกเลขเป็นสั้นอย่างไรจะซื้อเอาเด้อมันบางสิ
ที่ใหญ่พูด
หยันเขาหยันเขาไง
นี่คือนี้เนาะ
ตกไปตกมา แกะฉงออกตกกดตกมาชิ้นเหนียวตูดมันก็ตูดที่เรา
พ่อก็เศร้าอยาก พ่อหรอก น้องเลยพ่อจำ
ว่าบนทันลุกเท่าให้ตูดจะก่อนกันเลย
คลิปนี้เขาจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องจ้า
พูดเหนียว เราเต็มมือ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งน้องแวม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ